สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานขาว บ้านทาชมภูนะครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็มีทางรถสะพาน ทางรถไฟนะครับสีขาวนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์จุดแวะเที่ยวนะครับของนักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายรูป แวะมา ปักหมุดที่นี้บ้านทาชมภูนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านทาปลาดุกซึ่งมีตลาด ป่านะครับสะพานแห่งนี้นะครับไฮไลท์ก็คือความเก่าแก่นะครับ สร้างตั้งแต่ปี 2462 นะครับนับถึงปีนี้ก็ 105 ปีก็จะเป็นสะพานสีขาวนะครับมีรางรถไฟ นะครับ ความยาว 87.3 เมตรนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับใครที่ผ่านไปจะไปเที่ยว ยัง แต่ไปชม อุโมงค์ขุนตาลนะครับก็จะแวะตรงนี้ก่อน สะพาน ขาวบ้านทาชมภูนะครับก็บรรยากาศข้างๆก็จะมีฝายนะครับฝายน้ำล้นนะครับ มีสนามกอล์ฟ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ แวดล้อมด้วยภูเขาของ อุทยาน แห่งชาติ ขุนตาลนะครับก็จะมีนะฮะมีวิวภูเขาให้ได้ชมนะครับ ใครที่ผ่านไปนะครับอยากจะแวะเข้ามาจากเชียงใหม่จะกลับกรุงเทพนะครับก็แวะมาได้ครับระยะทางถึงตรงนี้ก็ประมาณ 10 กว่าโลได้นะครับ แล้วก็เลยไปที่ ถ้ำขุน ที่อุโมงค์ขุนตาลต่อ ครับ สำหรับสะพานทาชมภูนะครับถือเป็นสะพานข้ามทางรถไฟที่ท้าทายข้อจำกัด ทางวิศวกรรมนะครับก่อสร้างขึ้นใน ปีพ.ศ. 2462 ซึ่งเป็นช่วงปีที่มีสงครามโลกนะครับวัสดุที่ใช้ก่อสร้างจึงเป็นของที่หา ได้ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับด้วยพระปรีชาของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับทรงรับสั่งให้ก่อสร้างสะพานทาชมภูเป็นสะพานที่สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับใช้เทคนิคก่อสร้างและวิศวกรรมจากตะวันตกโดยคำนึงถึงการรองรับน้ำหนักของรถไฟที่จะต้องวิ่งผ่านจึงต้องคำนวณเรื่องโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กให้รับน้ำหนักให้ได้มากกว่า15 ตันนะครับทำให้สะพานทาชมภูก้าวข้ามผ่านช่วงสงครามโลกและยังคงใช้งานได้จนถึงปัจจุบันเหตุที่ได้ชื่อว่าสะพานทาชมภู เพราะสะพานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อข้ามแม่น้ำทาตรงจุดที่อยู่หน้าหมู่บ้านทาชมภูอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับสะพานทาชมภูเป็นเครื่องยืนยันถึงความท้าทายทางวิศวกรรมของคนไทยในสมัยนั้นที่ทำให้เราระลึกได้ถึงความยากลำบากในการก่อสร้างทางรถไฟสายเหนือผ่านพื้นที่ซึ่งเป็นอุปสรรคทางธรรมชาติและเป็นจุดหมายของนักเดินทางและช่างภาพที่รอคอยการมาถึงของรถไฟวิ่งข้ามสะพานนี้โดยมีดอยขุนตาลเป็นฉากหลังอันสวยงามนะครับ เป็น background ที่ใครมาถึงตรงนี้นะครับก็จะได้มุมถ่ายรูปนะครับที่หลากหลาย ตามธรรมชาติ